แกะกล่องหนังไทยตลอดเดือนมีนาคมนี้พบหนังไทยในอดีตอันทรงคุณค่าสะท้อนปัญหาชีวิตสังคมชนบทชาวอีสานเสาร์ที่ ห้า มีนาคม ครูบ้านนอกภาพยนตร์แห่งจิตวิญญาณของครูผู้เสียสละสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลภาพยนตร์สร้างสรรค์เยาวชนดีเด่นจากประเทศรัสเซียนำแสดงโดยปิยะตระกูลราชและวาสนาสิทธิเวช เสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม หนองหมาวอการต่อสู้ของครูสาวเพื่อสร้างโอกาสให้เด็กๆได้มีที่เรียนหนังสือสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นำแสดงโดยวาสนาสิทธิเวช เสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม ทุ่งกุลาร้องไห้ภาพยนตร์แห่งตำนานการต่อสู้ของชนกลุ่มน้อยผู้แสนทรหดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นำแสดงโดยปิยะตระกูลราช สุพรรษาเนื่องพิรม มานพอัศวเทพ และเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม ลูกทุ่งเพลงสวรรค์ภาพยนตร์เพลงรักสนุกสนานหวานฉ่ำหัวใจของหนุ่มสาวชาวท้องทุ่งสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี นยนาชีวนันท์ สุริยาชินพันธ์ และปิยมาศโมยกุล พลาดไม่ได้ในรายการแกะกล่องหนังไทยทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีทาง ThaiPBS Digital เอช ดี และดาวเทียมที่ช่องหมายเลข